คุณเคยได้ยินหรือไม่ว่า ถ้าเป็นโรคไตห้ามกินเนื้อสัตว์เด็ดขาด ความเชื่อนี้ถูกเล่าต่อกันมานานจนกลายเป็นเหมือนกฎตายตัวที่ผู้ป่วยหลายคนพยายามทำตาม แต่คำถามคือ จริงหรือไม่ที่เนื้อสัตว์คือศัตรูของไต ผู้ป่วยจำนวนมากเมื่อรู้ว่าตนเองมีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานของไตก็มักจะรีบตัดเนื้อออกจากเมนูอาหาร หันไปพึ่งผักหรือข้าวต้มจืดๆเท่านั้น โดยหวังว่าจะช่วยถนอมไตให้เสื่อมช้าลง แต่ความจริงแล้วการหลีกเลี่ยงโปรตีนอย่างสิ้นเชิงกลับกลายเป็นดาบสองคม เพราะร่างกายมนุษย์ยังคงต้องการโปรตีนคุณภาพสูง เพื่อซ่อมแซมเซลล์ รักษามวลกล้ามเนื้อ และเสริมภูมิคุ้มกัน เมื่อโปรตีนไม่เพียงพอ ร่างกายจะค่อยๆ ซูบผอมลง ภูมิต้านทานอ่อนแอ และเสี่ยงต่อการติดเชื้อ หรือภาวะแทรกซ้อนอื่น ๆ ได้ง่ายยิ่งขึ้น งานวิจัยหลายฉบับยืนยันว่าผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังเสียชีวิตจำนวนมากไม่ใช่เพราะกินเนื้อสัตว์ แต่เป็นเพราะภาวะทุพโภชนาการ โดยเฉพาะการขาดโปรตีน การตัดเนื้อออกจากชีวิตประจำวันจึงไม่ใช่วิธีรักษา แต่กลับเป็นการเร่งให้ร่างกายอ่อนแอและไตเสื่อมถอยเร็วกว่าเดิม นี่คือความจริงที่น่าตกใจและควรถูกพูดถึงให้มากกว่านี้ สิ่งสำคัญที่ผู้ป่วยควรตระหนักคือ การกินเนื้อสัตว์ไม่ใช่ตัวการทำลายไตโดยตรง แต่สิ่งที่กำหนดว่ามันจะเป็นประโยชน์หรือโทษอยู่ที่การเลือกชนิดเนื้อสัตว์ ปริมาณที่รับประทาน และวิธีการปรุงอาหาร ถ้าเลือกเนื้อที่มีคุณภาพ กินในปริมาณพอเหมาะ และปรุงแบบลดโซเดียม และไขมัน เนื้อสัตว์จะไม่ใช่ศัตรู แต่กลับกลายเป็นเพื่อนร่วมทางที่ช่วยประคับประคองสุขภาพไปพร้อมกัน ดังนั้นวิดีโอนี้จะพาคุณไปทำความเข้าใจใหม่ทั้งหมดเกี่ยวกับการกินเนื้อสัตว์สำหรับผู้ป่วยโรคไต เราจะอธิบายเหตุผลว่าทำไมการงดเนื้อแบบสุดโต่งถึงเป็นความเข้าใจผิด จะบอกหลักการคำนวณโปรตีนที่ถูกต้องในแต่ละวัน และที่สำคัญคือจะแนะนำชนิดเนื้อสัตว์ และวิธีการปรุงที่เหมาะสมต่อไต เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าแท้จริงแล้ว มื้ออาหารในแต่ละวันสามารถกลายเป็นเหมือนยาธรรมชาติที่ช่วยชะลอโรคไตทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้น และใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจมากกว่าเดิม เมื่อพูดถึงโรคไต คำแนะนำที่มักจะได้ยินบ่อยที่สุดคือ ต้องกินให้น้อย ต้องเลี่ยงเนื้อสัตว์ หลายคนยึดถือแนวคิดนี้อย่างเคร่งครัดจนทำให้การกินกลายเป็นเรื่องน่ากลัว ความเข้าใจผิดอันดับแรกคือการเชื่อว่าเนื้อสัตว์ทุกชนิดทำให้ค่าไตแย่ลงทันที ความจริงแล้ว สิ่งที่ทำให้ไตทำงานหนักไม่ใช่โปรตีนทั้งหมด แต่เป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์ที่มีไขมันสูง เนื้อแปรรูป หรืออาหารที่เต็มไปด้วยเกลือและสารปรุงแต่ง สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้ไตอ่อนล้าเร็วขึ้น ความเข้าใจผิดอีกอย่างหนึ่งคือการคิดว่า ยิ่งอดมากยิ่งดี หลายคนลดอาหารจนเหลือเพียงผักต้มและข้าวต้ม โดยหวังว่าการไม่เพิ่มภาระให้ไตคือคำตอบที่ถูกต้อง แต่เมื่อเวลาผ่านไป ร่างกายเริ่มสูญเสียกล้ามเนื้อ น้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็ว ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ และแทนที่โรคไตจะชะลอลงกลับกลายเป็นว่าภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นง่ายขึ้น ทั้งเหนื่อยล้าเรื้อรัง ภาวะโลหิตจาง และความเสี่ยงติดเชื้อที่สูงขึ้นจนคุณภาพชีวิตลดลงอย่างน่าใจหาย นอกจากนี้ยังมีความเชื่อผิดๆว่า การกินโปรตีนเท่ากับการทำร้ายไตทันที ความจริงคือร่างกายต้องการโปรตีนคุณภาพสูงในปริมาณที่พอเหมาะเพื่อซ่อมแซมเซลล์และสร้างพลังงาน หากขาดไปเพียงเล็กน้อยก็จะส่งผลต่อระบบร่างกายทั้งหมด และนี่คือเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญด้านไตเตือนอยู่เสมอว่า อันตรายที่แท้จริงไม่ใช่การกินเนื้อ แต่คือการขาดสารอาหารโดยเฉพาะโปรตีน ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ เนื้อสัตว์ แต่อยู่ที่การเลือกผิดและวิธีการกินที่ผิด หากเลือกเนื้อส่วนที่มีไขมันสูง กินอาหารแปรรูปมากเกินไป หรือปรุงรสเค็มจัด แน่นอนว่าไตต้องทำงานหนัก แต่ถ้าเลือกเนื้อที่มีคุณภาพสูง ย่อยง่าย และจำกัดปริมาณให้พอดี เนื้อสัตว์ก็จะไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป การแก้ไขความเข้าใจผิดเหล่านี้จึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการดูแลไตให้แข็งแรงยาวนาน เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าความเชื่อเรื่องการงดเนื้อสัตว์ทั้งหมดไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง คำถามต่อมาคือแล้วควรกินอย่างไรจึงจะปลอดภัยต่อไต หลักการโภชนาการสำหรับผู้ป่วยโรคไตนั้นไม่ซับซ้อน แต่ต้องมีความรอบคอบและเคร่งครัดในรายละเอียด เพราะสิ่งเล็กน้อยในแต่ละมื้ออาหารอาจเป็นตัวกำหนดคุณภาพชีวิตในระยะยาวได้ สิ่งแรกที่ต้องจำขึ้นใจ คือปริมาณโปรตีนที่เหมาะสม ผู้ป่วยโรคไตควรได้รับโปรตีนประมาณ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวัน หมายความว่าหากใครหนัก หกสิบ กิโลกรัม ปริมาณโปรตีนที่ควรได้รับคือเพียง สามสิบหก ถึง สี่สิบแปด กรัมเท่านั้น ซึ่งไม่ได้มากเกินไป แต่ก็ไม่ควรน้อยจนขาดสารอาหาร การรักษาสมดุลนี้จึงเป็นกุญแจสำคัญ เพราะหากกินมากเกินไป ไตก็ต้องทำงานหนักเพื่อกรองของเสียจากการสลายโปรตีน แต่ถ้ากินน้อยเกินไป ร่างกายก็จะอ่อนแอจนโรคแทรกซ้อนเกิดขึ้นได้ง่าย สิ่งสำคัญลำดับต่อมาคือการเลือกคุณภาพของโปรตีน ไม่ใช่ว่าโปรตีนทุกชนิดจะมีคุณค่าต่อร่างกายเท่ากัน โปรตีนที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยโรคไตคือโปรตีนที่ย่อยง่าย ดูดซึมได้เร็ว และไม่ทิ้งภาระของเสียมากเกินไป เช่นโปรตีนจากเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ปลาไข่ขาว และในบางกรณีอาจเสริมด้วยโปรตีนจากถั่วในปริมาณพอเหมาะ แต่ต้องระวังไม่ให้เกินเพราะอาหารบางชนิดมีฟอสฟอรัส หรือโพแทสเซียมสูง ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อผู้ที่ไตทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ นอกจากเรื่องโปรตีนแล้ว เกลือหรือโซเดียมก็เป็นอีกหนึ่งตัวการที่ทำให้ไตเสื่อมเร็วขึ้น การควบคุมเกลือจึงมีความสำคัญไม่แพ้กัน อาหารที่เค็มจัด น้ำปลาซีอิ๊ว หรือผงชูรสล้วนเพิ่มภาระให้กับไตและทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น ซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจของโรคไต วิธีที่ดีคือการปรุงอาหารให้อ่อนเค็ม ใช้สมุนไพรหรือเครื่องเทศธรรมชาติ ในการเพิ่มรสชาติแทนการพึ่งเกลือเพียงอย่างเดียว อีกประเด็นที่ควรพูดถึงคือวิธีการปรุงอาหาร การทอดน้ำมันท่วม การย่างที่ไหม้เกรียม หรือการใช้ซอสปรุงรสมากๆ ล้วนทำให้ร่างกายได้รับสารที่ไม่เป็นมิตรต่อไต วิธีที่เหมาะสมคือการนึ่ง ต้ม ตุ๋น หรืออบในฟอยล์ ซึ่งช่วยรักษาคุณค่าสารอาหารโดยไม่เพิ่มไขมันและโซเดียมเกินความจำเป็นตัวอย่างเช่น การทำไก่นึ่งสมุนไพรแทนไก่ทอด หรือปลาต้มขิงแทนปลาทอดกรอบก็สามารถเปลี่ยนเมนูธรรมดาให้เป็นมิตรกับไตได้ทันที หลักการอีกข้อที่มักถูกมองข้ามคือการทานผักและผลไม้ควบคู่ไปกับโปรตีน ผักสดและผลไม้บางชนิดช่วยเพิ่มใยอาหาร วิตามิน และแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการทำงานของร่างกาย แต่ในผู้ป่วยโรคไตบางระยะต้องเลือกชนิดผักและผลไม้ให้เหมาะสม เนื่องจากบางอย่างมีโพแทสเซียมหรือฟอสฟอรัสสูงเกินไป เช่น กล้วย มะเขือเทศ มันฝรั่ง ที่อาจทำให้ค่าต่างๆ ในเลือดผิดปกติ ดังนั้นการเลือกจึงต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการควบคู่ไปด้วย ท้ายที่สุด หลักการโภชนาการสำหรับผู้ป่วยโรคไตไม่ใช่การงดสิ่งนั้น สิ่งนี้จนชีวิตไม่มีความสุข แต่คือการจัดสรรปริมาณและคุณภาพอาหารให้พอดี เมื่อทำได้เช่นนี้ อาหารแต่ละมื้อก็จะไม่ใช่ภาระของไต แต่จะกลายเป็นเหมือนยาที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและโรคไตดำเนินไปอย่างช้าลง การเข้าใจและนำหลักการเหล่านี้ไปใช้จริงคือพื้นฐานที่จะพาเราไปสู่การเลือกรับประทานเนื้อสัตว์ที่ปลอดภัยในขั้นตอนต่อไป เมื่อพูดถึงแหล่งโปรตีนที่ย่อยง่าย และเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยโรคไต หนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลย ก็คือปลาเล็กทะเล เช่น ปลานิลทะเล ปลาทู ปลาซาดีน หรือปลาแมคเคอเรลขนาดเล็ก ปลาเหล่านี้อาจดูธรรมดา ราคาไม่แพง แต่กลับเต็มไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการที่ช่วยบำรุงร่างกาย และลดภาระของไตได้อย่างน่าทึ่ง จุดเด่นที่สุดของปลาเล็กทะเลคือกรดไขมันโอเมก้า สาม ซึ่งเป็นไขมันดีที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ช่วยลดการอักเสบในเนื้อเยื่อไต ปรับปรุงการไหลเวียนเลือด และช่วยควบคุมความดันโลหิตให้คงที่สำหรับผู้ป่วยโรคไต ความดันโลหิตสูงถือเป็นปัจจัยเร่งให้ไตเสื่อมเร็วขึ้น ดังนั้นการได้รับโอเมก้า สาม จากปลาเล็กทะเลจึงเปรียบเสมือนเกราะป้องกันตามธรรมชาติ งานวิจัยสมัยใหม่ยังชี้ให้เห็นว่าผู้ที่บริโภคโอเมก้า สาม อย่างสม่ำเสมอมีความเสี่ยงต่อโรคไตเรื้อรังต่ำกว่าผู้ที่ไม่ได้รับเพียงพออย่างมีนัยสำคัญ นอกจากโอเมก้า สาม แล้วปลาเล็กยังเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงที่ย่อยง่าย และไม่ทิ้งของเสียให้ไตกรองมากเกินไป โปรตีนจากปลาจึงเบาสบายกว่าโปรตีนจากเนื้อแดง อีกทั้งยังอุดมไปด้วยวิตามินดี ไอโอดีน และแร่ธาตุสำคัญอื่น ๆ ที่ช่วยบำรุงกระดูก ป้องกันภาวะโลหิตจาง และเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ยกตัวอย่างเช่น การกินปลาทูต้มขิงเพียงหนึ่งจานเล็ก ๆ ก็สามารถให้ทั้งโปรตีน และกรดไขมันดีในปริมาณที่เหมาะสม โดยไม่เพิ่มภาระต่อไต อีกข้อได้เปรียบของปลาเล็ก คือมีความปลอดภัยมากกว่าปลาทะเลขนาดใหญ่ เนื่องจากปลาขนาดใหญ่ เช่น ปลาทูน่าหรือปลาฉลาม มักสะสมสารปรอทหรือโลหะหนักในเนื้อเยื่อ หากกินเป็นประจำอาจเกิดผลเสียต่อสุขภาพ แต่ปลาเล็กมีอายุสั้น จึงมีการสะสมสารพิษน้อยกว่า ทำให้สามารถกินได้บ่อยโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัย อย่างไรก็ตาม การปรุงปลาเล็กทะเลก็มีความสำคัญไม่แพ้การเลือกชนิดปลา วิธีที่เหมาะสมคือการต้ม การนึ่ง หรือการรอบในฟอยล์ที่ใช้เครื่องเทศธรรมชาติ เช่นขิง ตะไคร้ หรือพริกไทย เพื่อเพิ่มรสชาติแทนการใช้เกลือหรือซอสปรุงรสเค็มจัด การทอดน้ำมันท่วม หรือการทำปลาทอดกรอบแม้จะอร่อยแต่กลับเพิ่มไขมันและเกลือที่ไม่เป็นมิตรกับไต ดังนั้นการเลือกวิธีปรุงที่อ่อนโยนจะช่วยรักษาคุณค่าทางโภชนาการของปลาและลดภาระให้กับร่างกายไปพร้อมกัน คำแนะนำที่เหมาะสมคือควรกินปลาเล็กทะเลประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ ปริมาณรวมราว สามร้อย สี่ร้อย กรัม การจัดสรรในปริมาณนี้ถือว่าเพียงพอที่จะได้รับประโยชน์เต็มที่โดยไม่ทำให้เกิดการสะสมฟอสฟอรัส หรือแร่ธาตุอื่นๆ มากเกินไปสำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะต่างๆ เมื่อมองภาพรวมแล้ว ปลาเล็กทะเลไม่เพียง แต่เป็นอาหารที่คุ้นเคยในมื้อบ้านๆเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งโปรตีนที่ย่อยง่าย อุดมด้วยโอเมก้า สาม และแร่ธาตุสำคัญที่ช่วยปกป้องไตและระบบหัวใจหลอดเลือดไปพร้อมกัน การเลือกกินปลาเล็กอย่างสม่ำเสมอจึงถือเป็นหนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุดในการใช้อาหารเป็นยาสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลไตให้อยู่กับเราได้ยาวนานขึ้น เนื้อหมูสันใน โปรตีนปลอดภัยที่ไม่ควรถูกมองข้าม ในบรรดาเนื้อสัตว์ที่คนไทยคุ้นเคยที่สุดคงหนีไม่พ้นเนื้อหมู แต่สำหรับผู้ป่วยโรคไต หลายคนมักหวาดกลัวทันทีเมื่อพูดถึงการกินหมู เพราะเชื่อว่ามันคือสาเหตุทำให้ไตเสื่อมเร็ว ความจริงคือสิ่งที่ควรระวังไม่ใช่หมูทั้งหมด แต่คือส่วนของหมูที่มีไขมันสูง เช่นมันหมู หนังหมู หรือเนื้อสัตว์แปรรูปอย่างแฮม ไส้กรอกและหมูยอ ซึ่งเต็มไปด้วยโซเดียม และสารกันบูดที่เป็นอันตรายต่อไต แต่ถ้าเลือกเนื้อหมูสันในที่มีแต่เนื้อล้วนไม่ติดมัน และปรุงอาหารอย่างอ่อนเค็ม เนื้อหมูกลับกลายเป็นแหล่งโปรตีนที่ปลอดภัย และมีคุณค่ามากสำหรับผู้ป่วยโรคไต เนื้อหมูสันในเป็นโปรตีน คุณภาพสูงที่ย่อยง่ายและให้พลังงานเพียงพอโดยไม่ทิ้งภาระมากเกินไปต่อไต ในเนื้อหมู หนึ่งร้อย กรัมให้โปรตีนประมาณ ยี่สิบเอ็ด กรัม และมีไขมันเพียงราว สาม กรัมเท่านั้น นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี หก ธาตุเหล็ก และสังกะสี ซึ่งล้วนมีบทบาทสำคัญต่อร่างกาย วิตามิน บี หนึ่ง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาท ทำให้จิตใจปลอดโปร่งและลดอาการเหนื่อยล้า วิตามิน บี หก และธาตุเหล็กมีความสำคัญต่อกระบวนการสร้างเม็ดเลือดแดง จึงช่วยบรรเทาภาวะโลหิตจาง ซึ่งพบได้บ่อยในผู้ป่วยโรคไต ผู้ป่วยหลายคนยังเผชิญกับปัญหานอนไม่หลับ เพราะต้องลุกเข้าห้องน้ำกลางดึก การได้รับวิตามิน บี ในปริมาณที่เพียงพอจากเนื้อหมูสันในสามารถช่วยปรับสมดุลระบบประสาท และสนับสนุนการนอนหลับให้ลึกและยาวนานขึ้น ผลที่ได้ไม่เพียงแต่ช่วยบรรเทาอาการอ่อนเพลีย แต่ยังทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นอย่างชัดเจน จุดแข็งอีกข้อคือความหลากหลายในการปรุงอาหาร เนื้อหมูสันในสามารถทำเมนูง่ายๆ และเป็นมิตรกับไตได้หลายแบบ เช่น หมูนึ่งขิง หมูตุ๋นฟักทอง หรือแกงจืดหมูสับกับผักสด วิธีเหล่านี้ช่วยรักษาคุณค่าทางโภชนาการไว้เต็มที่โดยไม่ต้องพึ่งเกลือมากเกินไป ต่างจากเมนูหมูทอดกรอบหรือหมูผัดน้ำมันที่เต็มไปด้วยโซเดียมและไขมันซ่อนเร้น สิ่งที่ต้องเน้นย้ำคือหลีกเลี่ยงเนื้อหมูแปรรูปทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอก เบคอน หรือแฮม เพราะอาหารเหล่านี้มีโซเดียมสูง และมักใช้สารไนไตรท์ในการถนอมอาหาร สารเหล่านี้ทำให้ไตทำงานหนักและเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและความดันโลหิตสูง หากเลือกได้ ควรยึดเนื้อหมูสดที่เป็นสันในหรือสันนอกที่ตัดมันออกหมดแล้วเป็นหลัก ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการแนะนำว่าปริมาณที่เหมาะสมคือประมาณ เจ็ดสิบ กรัมต่อวัน ซึ่งเพียงพอในการรักษามวลกล้ามเนื้อและให้พลังงานโดยไม่ทำให้ไตต้องทำงานหนักเกินไป เมื่อกินร่วมกับผักหลากสีและข้าวในปริมาณที่พอดี ก็จะได้มื้ออาหารที่สมดุลและดีต่อสุขภาพ ดังนั้นการมองว่าหมูเป็นศัตรูของโรคไต จึงไม่ถูกต้องเสียทีเดียว เนื้อหมูสันในที่ปรุงอย่างเหมาะสมต่างหากที่สามารถเป็นแหล่งพลังงาน และสารอาหารที่ช่วยประคับประคองร่างกายทำให้ผู้ป่วยมีแรงในการใช้ชีวิต ลดอาการเหนื่อยล้า และช่วยให้ระบบเลือดและระบบประสาททำงานได้ดียิ่งขึ้น ถ้าเลือกอย่างชาญฉลาด เนื้อหมูไม่ใช่สิ่งที่ควรกลัว แต่กลับเป็นอีกหนึ่งผู้ช่วยที่ซื่อสัตย์ของคนที่ต้องการดูแลไตให้อยู่กับเราไปนานๆ เนื้อวัวไม่ติดมัน กุญแจสำคัญในการป้องกันภาวะโลหิตจาง เมื่อเอ่ยถึงเนื้อวัว หลายคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับไตมักจะเบือนหน้าหนีทันที เพราะถูกเตือนมาตลอดว่า เนื้อแดงเป็นศัตรูตัวร้ายของไต กินมากไปจะทำให้ค่าเลือดแย่ลงและไตเสื่อมเร็วขึ้น ความคิดนี้มีส่วนจริงอยู่บ้าง แต่ไม่ทั้งหมด เพราะสิ่งที่ทำให้เนื้อวัวอันตรายคือการกินในปริมาณมากเกินไปหรือเลือกส่วนที่มีไขมันสูง แต่ถ้าเลือกเนื้อวัวไม่ติดมัน เช่นเนื้อสันในหรือเนื้อน่องลาย และกินอย่างพอเหมาะ เนื้อวัวกลับมีคุณค่ามหาศาลต่อผู้ป่วยโรคไต โดยเฉพาะในเรื่องการป้องกันและแก้ไขภาวะโลหิตจาง ภาวะโลหิตจางเป็นหนึ่งในภาวะแทรกซ้อนที่พบบ่อยที่สุดในผู้ป่วยไตเรื้อรัง เนื่องจากไตที่เสื่อมจะผลิตฮอร์โมนที่ชื่อว่าเอริโทรพอยตินได้น้อยลง ฮอร์โมนนี้ทำหน้าที่กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง เมื่อเม็ดเลือดแดงมีจำนวนน้อยลง ร่างกายก็จะขาดออกซิเจน ผู้ป่วยจึงมักมีอาการเหนื่อยง่าย หน้ามืด เวียนศีรษะ และกล้ามเนื้ออ่อนแรง เนื้อวัวไม่ติดมันถือเป็นทางออกที่ดี เพราะมีธาตุเหล็กในรูปแบบฮีมไอออนซึ่งเป็นชนิดที่ร่างกายดูด ซึมได้ง่ายกว่าธาตุเหล็กจากพืช การกินเนื้อวัวในปริมาณพอเหมาะจึงช่วยฟื้นฟูการสร้างเม็ดเลือดแดง ลดอาการอ่อนเพลีย และทำให้ร่างกายกลับมามีแรงมากขึ้น นอกจากธาตุเหล็กแล้ว เนื้อวัวไม่ติดมันยังอุดมไปด้วยวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสร้างเม็ดเลือด และการทำงานของระบบประสาท รวมถึงสังกะสีและกรดไขมันคอนจูเกตเต็ดไลโนเลอิก คาลาอา ที่มีคุณสมบัติต้านการอักเสบและช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ทั้งหมดนี้ทำให้เนื้อวัวไม่ใช่เพียงอาหารที่เติมพลัง แต่ยังเป็นเหมือนยาเสริมธรรมชาติที่ช่วยป้องกันความเสื่อมของร่างกายในระยะยาว สิ่งที่ควรระวังคือการควบคุมปริมาณ การกินเนื้อวัวทุกวันหรือในปริมาณมากย่อมทำให้ไตต้องกรองของเสียจากโปรตีนมากขึ้น และอาจทำให้ค่าเลือดแย่ลง แต่หากจำกัดการกินไว้เพียงสัปดาห์ละ หนึ่ง สอง ครั้ง ครั้งละประมาณ เจ็ดสิบ กรัม หรือประมาณชิ้นขนาดฝ่ามือ ก็ถือว่าเพียงพอที่จะได้รับประโยชน์ โดยไม่สร้างภาระเกินไปให้กับไต การปรุงอาหารก็เป็นหัวใจสำคัญ เนื้อวัวที่ดีต่อผู้ป่วยไตควรถูกปรุงด้วยวิธีที่ไม่เพิ่มไขมันและโซเดียม เช่นต้มตุ๋นกับผักหลากสี ทำซุปใสเนื้อวัว หรือเนื้ออบสมุนไพร วิธีเหล่านี้ช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้เต็มที่โดยไม่ทำให้ไตทำงานหนัก ต่างจากเนื้ออย่างเค็มจัด เนื้อแห้ง หรืออาหารแปรรูปจากวัว เช่น ไส้กรอกและเบอร์เกอร์ ที่เต็มไปด้วยเกลือและไขมันอิ่มตัว ซึ่งควรถูกหลีกเลี่ยงโดยสิ้นเชิง สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือเนื้อวัวไม่ติดมันช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อและเพิ่มความทนทาน ผู้ป่วยโรคไตที่อยู่กับโรคมานานมักเผชิญกับการสูญเสียกล้ามเนื้อทำให้การเคลื่อนไหวลำบากและเหนื่อยง่าย การเติมเนื้อวัวไม่ติดมันในปริมาณที่พอดี จึงช่วยชะลอการเสื่อมสลายของกล้ามเนื้อทำให้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องแคล่วมากขึ้น ดังนั้น การตัดเนื้อวัวออกจากชีวิตผู้ป่วยไตไม่ใช่คำตอบ แต่การเลือกเนื้อวัวไม่ติดมัน กินในปริมาณที่เหมาะสม และปรุงอย่างเรียบง่ายต่างหากที่เป็นกุญแจสำคัญ เนื้อวัวในรูปแบบนี้ไม่เพียงแต่ช่วยป้องกันภาวะโลหิตจาง แต่ยังคืนความแข็งแรงและพลังงานให้กับผู้ป่วยได้อย่างแท้จริง เนื้อไก่ไม่ติดหนัง โปรตีนบริสุทธิ์ที่เบาสบายต่อไต หากพูดถึงเนื้อสัตว์ที่เป็นมิตรกับผู้ป่วยโรคไตที่สุด หนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆ ต้องยกให้เนื้อไก่ไม่ติดหนัง โดยเฉพาะเนื้ออกไก่หรือเนื้อน่องไก่ที่ลอกหนังออกเรียบร้อยแล้ว หลายคนอาจไม่รู้ว่าไก่ธรรมดาที่เราคุ้นเคยในมื้ออาหารนี้เอง กลับเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงที่ช่วยเสริมสร้างร่างกาย โดยไม่ทำให้ไตทำงานหนักเกินไป จุดแข็งของเนื้อไก่คือเป็นโปรตีนบริสุทธิ์ที่ร่างกายย่อยง่าย ดูดซึมได้ดี และมีปริมาณไขมันต่ำกว่าหมูหรือวัวอย่างชัดเจน เนื้อไก่ หนึ่งร้อย กรัมให้โปรตีนประมาณ ยี่สิ สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรัม พร้อมด้วยวิตามิน บี หก สังกะสีและธาตุเหล็ก ซึ่งล้วนมีความสำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกัน และการสร้างเม็ดเลือดแดง สิ่งนี้ทำให้ผู้ป่วยโรคไตที่มักจะอ่อนแรงและภูมิต้านทานต่ำ สามารถใช้เนื้อไก่เป็นตัวช่วยเติมเต็มสารอาหารที่ขาดหายไปได้อย่างปลอดภัย สิ่งที่ต้องระวังคือหนังไก่ แม้รสชาติจะอร่อยและเพิ่มความมัน แต่หนังไก่เต็มไปด้วยไขมันอิ่มตัวและคอเลสเตอรอลสูง หากกินบ่อยจะทำให้เส้นเลือดแข็ง ความดันโลหิตสูง และเพิ่มภาระให้ไต ดังนั้นเคล็ดลับง่ายๆ คือการลอกหนังออกก่อนปรุงอาหารเสมอ การตัดเพียงชั้นหนังบางๆ นี้สามารถลดไขมันที่ไม่จำเป็นไปได้อย่างมหาศาล ทำให้ได้เนื้อที่สะอาดและย่อยง่ายกว่าเดิม เนื้อไก่ยังเป็นตัวเลือกที่หลากหลายในการปรุงอาหาร ผู้ป่วยโรคไตสามารถทำเมนูที่อร่อยและไม่เป็นอันตรายได้มากมาย เช่น อกไก่นึ่งสมุนไพร อกไก่อบฟอยล์กับผักสด หรือแกงจืดไก่กับฟักเขียว วิธีเหล่านี้ไม่เพียงแต่รักษาสารอาหารไว้ครบถ้วน แต่ยังช่วยให้รสชาติกลมกล่อมโดยไม่ต้องใช้เกลือมากเกินไป ต่างจากเมนูไก่ทอดหรือไก่ผัดน้ำมันที่เต็มไปด้วยไขมันและโซเดียม ซึ่งเป็นภาระต่อไตโดยตรง อีกข้อดีที่มักถูกมองข้ามคือไก่เลี้ยงตามธรรมชาติ เช่นไก่บ้านหรือไก่เลี้ยงแบบปล่อย มีปริมาณไขมันต่ำกว่าไก่ที่เลี้ยงในระบบอุตสาหกรรม เนื้อไก่จึงแน่นและมีคุณค่าทางโภชนาการสูงกว่า การเลือกไก่คุณภาพดีจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยให้ร่างกายได้รับโปรตีนในรูปแบบที่สะอาดและเป็นมิตรกับไตมากขึ้น สำหรับปริมาณที่เหมาะสม ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าผู้ป่วยไตสามารถกินเนื้อไก่ไม่ติดหนังได้บ่อยกว่าการกินเนื้อวัว โดยอาจใส่ไว้ในมื้ออาหาร สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ในปริมาณพอเหมาะ เช่น แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมต่อมื้อ การบริโภคในระดับนี้ช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อ เพิ่มพลังงานให้ร่างกาย และไม่ทำให้ค่าเลือดแย่ลง ในภาพรวม เนื้อไก่ไม่ติดหนังคือแหล่งโปรตีนที่บริสุทธิ์ย่อยง่าย และให้สารอาหารครบถ้วนโดยไม่สร้างภาระเกินไปต่อไต การเลือกไก่เป็นวัตถุดิบประจำครัวจึงไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้ป่วยได้กินอาหารอร่อย แต่ยังช่วยยืดอายุการทำงานของไต ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น และมีแรงสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันอย่างมั่นใจ เมื่อเดินทางมาถึงตอนท้ายของการพูดคุย เราจะเห็นชัดเจนว่าความเข้าใจที่ว่าผู้ป่วยโรคไตต้องงดเนื้อสัตว์ทั้งหมด ไม่ได้เป็นความจริงเสมอไป แต่ในทางกลับกัน ร่างกายของผู้ป่วยยังคงต้องการโปรตีนคุณภาพสูงเพื่อซ่อมแซมเซลล์ รักษามวลกล้ามเนื้อ และเสริมภูมิคุ้มกัน ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การกินเนื้อ แต่อยู่ที่ว่าเราเลือกชนิดเนื้อสัตว์อย่างไร กินในปริมาณเท่าใด และใช้วิธีปรุงอาหารแบบไหน จากเนื้อหาที่เราได้พูดถึงไปแล้ว จะเห็นได้ว่ามีเนื้อสัตว์สี่ชนิดที่ถือเป็นผู้ช่วยของไต ได้แก่ปลาเล็กทะเล เนื้อหมูสันใน เนื้อวัวไม่ติดมัน และเนื้อไก่ไม่ติดหนัง เนื้อสัตว์เหล่านี้มีคุณสมบัติร่วมกันคือเป็นโปรตีนย่อยง่าย ไขมันต่ำ และอุดมไปด้วยวิตามิน และแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย หากรับประทานอย่างเหมาะสมและปรุงอย่างเรียบง่าย อาหารเหล่านี้จะไม่เป็นภาระของไต แต่จะกลายเป็นเหมือนยาธรรมชาติที่ช่วยชะลอการเสื่อม และทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น สิ่งสำคัญที่ต้องตระหนักคือปริมาณโปรตีนที่พอดี ผู้ป่วยโรคไตควรจำกัดการกินโปรตีนที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ แปด กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวัน พร้อมกับควบคุมเกลือและไขมันให้น้อยที่สุด วิธีนี้จะช่วยรักษาสมดุลระหว่างการได้รับสารอาหาร ที่เพียงพอกับการลดภาระของไตลงไปพร้อมกัน การจัดสรรเช่นนี้ทำให้ผู้ป่วยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีพลังไม่เหนื่อยล้า และมีโอกาสชะลอโรคไตให้อยู่กับเราได้อย่างยาวนาน นอกจากการเลือกอาหารแล้ว วิธีการปรุงก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ไม่ควรมองข้ามเมนูที่ต้ม นึ่งอบ หรือเคี่ยวอ่อนๆ เป็นมิตรกับไตมากกว่าเมนูทอดหรือผัดที่ใช้น้ำมันและเครื่องปรุงมากเกินไป การใส่ผักสดและสมุนไพรเข้าไปในเมนูก็ช่วยเพิ่มใยอาหาร วิตามิน และทำให้รสชาติกลมกล่อม โดยไม่ต้องพึ่งเกลือมากนัก นี่คือการใช้เคล็ดลับเล็กๆ ที่ทำให้มื้ออาหารกลายเป็นทั้งความอร่อย และการบำรุงสุขภาพไปพร้อมกัน สิ่งที่น่าสนใจคือ บทเรียนทั้งหมดนี้ไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย แต่อยู่บนโต๊ะอาหารในทุกๆวันของเรา หากเราเรียนรู้ที่จะเลือกวัตถุดิบที่ถูกต้องและปรุงอย่างเหมาะสม มื้ออาหารธรรมดาก็จะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการดูแลไตและสุขภาพโดยรวม ไม่จำเป็นต้องพึ่งอาหารเสริมราคาแพงหรือการรักษาที่ซับซ้อนเสมอไป บทสรุปคือ เนื้อสัตว์ไม่ใช่ศัตรูของไต หากเราเลือกชนิดที่เหมาะสม เช่นปลาเล็กทะเล เนื้อหมูสันใน เนื้อวัวไม่ติดมัน และเนื้อไก่ไม่ติดหนัง แล้วรับประทานในปริมาณพอดีและปรุงอย่างอ่อนโยนต่อร่างกาย เนื้อสัตว์จะกลายเป็นพันธมิตรสำคัญที่ช่วยให้ผู้ป่วยโรคไตมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หลับสบายขึ้น และมีแรงใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างมั่นใจ ดังนั้นแทนที่จะมองเนื้อสัตว์ด้วยความกลัว ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่ามันคือแหล่งพลังงานและสารอาหารที่จำเป็น เพียงแค่เราเรียนรู้ที่จะกินอย่างมีสติ และพอดี มื้ออาหารทุกมื้อก็จะกลายเป็นยารักษาธรรมชาติที่ช่วยดูแลทั้งร่างกายและจิตใจให้แข็งแรงยืนยาวไปพร้อมกัน